มันไม่ควรมีการปล้นจริงมันไม่มีแล้วเขาดำเนินคดีนะคะเขาดำเนินคดีนะดิฉันอยากจะเตือนว่าคุณอย่าคึกคะนองนะนี่คือชีวิตจริงมันไม่ใช่หนัง บางทีคุณดูหนังดูภาพยนตร์ดูอะไรอะวันสิ้นโลกซอมบี้บุกอะไรอย่างเงี้ยคนในเมืองต้องเอาชีวิตรอดด้วยการขโมยของตามซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะมันไม่ใช่นี่คือชีวิตจริง มึงต้องตื่นก่อนนะคะอีพวกที่คะนองอ่ะและอีพวกที่แบบ โง่และขยันอ่ะอีพวกเนี้ยมันควรไปอยู่ในคุกมันจะมีพวกโง่และขยันคืออะไรพวกโง่คือไม่มีความคิดใช้ความคิดไม่เป็น ไม่มีความคิด ใช้ความคิดไม่เป็นและขยันคืออะไรโง่แล้วก็คือขยันทำแต่เรื่องโง่ๆอ่ะโง่แล้วชอบขยันขโมยของเขาอะไรเขาแล้วก็เอายังเอามาลงโซเชียลอีกมันจะมีนะอีพวกประเภทเนี้ยระวังตัวไว้เถอะพวกมึงอ่ะ มึงระวังตัวให้ดี เนี่ยล่าสุดที่ฉันเห็นใครอะคุณต๊อดหรือเปล่าหรือใครที่ฉันจะจำชื่อผิดขอโทษด้วยเขาบอกว่า อะไรนะเขามีโครงการนอกสิงอาสาเขาอะ ที่ช่วยก็ส่วนช่วยนะที่เขาช่วยโครงการที่เขาทำเขาลงไปช่วยคนที่นั่นคือเขาตั้งใจช่วยผู้ประสบภัย เขาช่วยส่วนที่เขาช่วยไม่มีปัญหาค่ะเขาตั้งใจช่วยเต็มที่ ตอนโควิดดิฉันก็เคยได้ตอนที่เป็นพระนะดิฉันก็เคยได้ทั้งอะไรวะ ชุด นะคะชุด โอ้ได้เยอะอะ แอลกอฮอล์ หน้ากากอนามัย ใช่ไหมคะ ดิฉันพูดถูกหรือเปล่าจำชื่อเขาผิดขอโทษเขาช่วยนะเขามีโครงการแบบสิงอาสา เขาบอกเลยบอกว่าที่ช่วยก็ช่วยนะแต่ที่มึงไปขโมยของเขาน่ะเขาดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะมึง มึงต้องตื่นก่อน มึงต้องตื่นก่อนนะมึง <laughs> กฎหมายมันไม่ได้ลอยไปกับน้ำท่วมนะคะ กฎหมายมันไม่ได้ลอยไปกับน้ำท่วมนะคะและยุคนี้มันมีโซเชียล ทำผิดแล้วขยันเอามาอวดในทางที่ผิดอย่างเงี้ย อวดในทางที่ผิดอย่างเงี้ยขโมยเหล้าขโมยเบียร์เขาขโมยบุหรี่เขาอย่างภาคภูมิใจด้วยนะ มีแบบอะไรนะ เอามาอวดเอามาลงโซเชียลอวดอย่างความภาคภูมิใจขโมยของเขาเกือบแสนกว่าบาท มูลค่านะภูมิใจมากที่ได้อาศัยโอกาสช่วงวิกฤตในการไปขโมยสิ่งของคนอื่นเขา ไม่ได้นะคะกฎหมายมันไม่ได้ลอยไปกับน้ำท่วมนะคะและนี่ก็คือชีวิตจริง และนี่ก็คือชีวิตจริงค่ะ ภัยพิบัติมันไม่ได้ให้ความชอบธรรมคุณในการที่คุณจะไปเบียดเบียนผู้อื่นนะคะ เอาของกินเอาอะไรเพื่อประทังชีวิตให้มีชีวิตรอดชิ้นสองชิ้นโอเคเข้าใจได้ในจุดที่เขาบอกว่าอนุญาตของกินมันลอยน้ำแล้วมันเสียหายมันขายไม่ได้อันนี้เข้าใจได้อันนี้เข้าใจได้แล้วก็เจ้าของเขาก็อนุญาตด้วย มันเคลมได้อะไรได้โอเคอันนี้เข้าใจแต่มึงไปขโมยเหล้ายาปลาปิ้งเขาเนี่ยมึงไปขโมยทำไม อันนี้ไม่ใช่ละอันนี้อยู่ที่สันดานละ มันอยู่ที่สันดานละ แล้วก็มีของ อะไรอ่ะของพี่คนหนึ่งอ่ะที่เขาเปิดร้านขาย ของเล่นอ่ะน่าจะเป็นของเล่นแนววินเทจแนวอะไรอ่ะที่มีพวกเครื่องบินพวกรถพวกอะไร มันก็ไปงัดของเขาไปขโมยของเขาหมดร้านเลยงัดของเขาไปหมด อันนี้ไม่ใช่ละนี่คือขโมยแล้ว อันนี้คืออาศัยโอกาส อาศัยช่วงวิกฤตช่วงโอกาสในการไปขโมยมึงระวังตัวให้ดี กฎหมายไม่ได้ลอยไปพร้อมน้ำท่วมนะคะอีพวกที่คะนองคะนองระวังให้ดีเถอะเสียชื่อหมดเลย เสียชื่อเขาหมด คนที่เขาเป็นผู้ประสบภัยจริงๆที่เขาเดือดร้อนจริงๆมีเยอะ แต่อีพวกที่ทำตัวไม่น่ารักมีส่วนน้อย แต่มันก็ทำให้คนอื่นแบบ เสียหายไปด้วย นะแล้วก็ได้ข่าวมาจริงหรือเปล่าไม่รู้มีพวกที่แบบว่าที่ไม่อยากให้จิตอาสาอะไรเข้าไป เพราะว่ามันหากินกับความทุกข์ของเพื่อนด้วยกันนะเพื่อนร่วมสังคม เพื่อนร่วมจังหวัดด้วยกันนะ ขายข้าวกล่องเองอะไรเองแต่คิดราคาแพงมาก เออนะน่าเศร้าเนาะ ขนาดช่วงวิกฤตมันยังมีคนประเภทนี้อีก ไม่เลิศ